อาการถึงจุดสุดยอดเป็นอาการที่สาวๆหลายคนปรารถนาให้ถึง มันเป็นช่วงเวลาที่ปลดปล่อยและดีที่สุด แต่ละคนก็มักจะมีอาการที่แตกต่างกันออกไป แต่บางคนก็ยังไม่ทราบว่าอาการเวลาถึงจุดสุดยอดนั้นเป็นอย่างไร หรือคุณผู้ชายบางคนยังไม่แน่ใจว่าคู่ของคุณถึงหรือยัง ลองมาสังเกตไปพร้อมๆกันนะคะ จังหวะเร็วขึ้น คุณสาวๆลองสังเกตดูนะคะว่า จังหวะการเต้นของหัวใจเต้นถี่และเร็วขึ้นกว่าปกติ มันเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณกำลังจะถึงจุดนั้นแล้วค่ะ กล้ามเนื้อเกร็งกระตุกเป็นจังหวะ สาวๆจะค่อยๆเกร็งขึ้นเกร็งขึ้น อาการเหล่านี้จะเกิดหลังจากถึงจุดนั้น คุณจะค่อยๆเกร็งและค่อยๆกระตุกตอดรัดกระตุกเป็นจังหวะ บริเวณกล้ามเนื้อเชิงกราน ซึ่งจะทำให้ฝ่ายชายสามารถถึงเช่นกัน ส่งเสียงร้อง ผู้หญิงบางคนมักจะทนไม่ไหวเมื่อถึงจุดสุดยอดจนต้องส่งเสียง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ อาการถึงจุดสุดยอดของคุณสาวๆ คุณหนุ่มๆจะได้รู้ว่าท่าทางแบบไหนที่จะทำให้สาวๆมีความสุขมากที่สุด สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ